สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่ชายหาดนะคะ มาชม แมวน้ำช้างนะคะ ในคลิปแม่น้องครูซพูดผิดนะคะ ว่าเป็นสิงโตทะเลจริงๆแล้วเป็นแมวน้ำช้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
พาเพื่อนๆมาชมสิงโตทะเลค่ะ นอนอาบแดดแบบ ขึ้นมาบนฝั่งแบบใกล้คนมากเลยแต่ว่า เขาก็มีกลวยกั้นไว้อยู่นะคะแบบว่า ไม่ให้ไปใกล้นะคะ อาจจะ เกิดอันตรายได้นะคะ เขาอาจจะโมโหอาจจะ หงุดหงิดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยสิงโตทะเล โอ้ sorry ก็ไม่พยายามไปรบกวนเขานะคะ ก็มีขึ้นมาบนฝั่งนี่หลายตัวเลยค่ะ 1 2 3 เดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆดูนะคะ นู่น1ตัวนะคะ1ตัว ตัวใหญ่มากค่ะ ตัวใหญ่จริงๆ1ตัว ตัวที่2อยู่ ทางนี้ 2 3 แล้วก็ 4 4ตัวนะคะ ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ตัวอ้วนเลย นะคะ เขาก็มีกลวย กั้นไว้นะคะ ว่าอย่าไปใกล้เขาประมาณนี้นะคะ You wanna walk? I'll just walk around here.
I'm not going
Huh?
I don't
นะคะก็มีคนไม่เยอะค่ะ หาดตรงนี้นะคะ ก็มีคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็มีนิดหน่อยนะคะ แต่ ก็สวยงาม
You have any questions about the elephant seals? I know everything about the elephant seals.
<laughs> Oh no, thank you. <laughs> ก็เป็นหาด ที่ค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยมีคนมาเล่น นะคะ เพราะว่ามีสิงโตทะเลเนี่ยแหละค่ะ เขาก็เลย ไม่ อนุญาตให้คนมาเล่นเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าจะรบกวนระบบนิเวศของเขานะคะ เขาก็จะนอนอาบแดดอย่างเงี้ยแหละค่ะ โอ้อีกตัวหนึ่งอยู่นั่นไง นอนอาบแดดสบายใจเลย นอนอาบแดดสบายใจเลย ไม่กระดุกกระดิกเลยตอนแรกเราลงมาเราไม่คิดว่าเราจะเจอนะคะ เพราะว่าเขานอนนิ่งเลย แล้วคราวนี้ก็เลยเห็นกลวย ก็เห็นตัวหนึ่งยกหัวขึ้นมา แล้วก็เลยตกใจก็เลยหยิบกล้องโทรศัพท์มาถ่ายไว้ โอ้ สิงโตทะเล <laughs> เรามองไม่เห็นจริงๆ เพราะว่าสีกลมกลืนกับหาดทราย สีกลมกลืนกับหาดทรายมากเลย ตัวนี้รู้สึกว่าจะตื่นแล้ว โหนอนสบายใจเลย เขามาอาบแดดนะคะ เขาจะอยู่ทะเลเนี่ยนะคะ อีกตัวหนึ่งก็อยู่นู่นทางนู้นก็มีหลายตัวอยู่นะคะ ขึ้นมาอาบแดด ตอนแรกนึกว่าเอ้าตายเหรออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ เขามานอนอาบแดด ก็เป็นปกติของเขานะคะ ตัวใหญ่ตัวอ้วนเลย ก็เราก็จะ คืออยู่ในระยะที่ใกล้มาก คือเป็นครั้งแรกของแม่น้องครูที่ได้มาอยู่ใกล้กับสิงโตทะเลระยะใกล้ขนาดนี้นะคะ ก็ห่างไม่กี่เมตรเองห่างประมาณ 5 เมตรได้นะคะ แม่น้องครูจะยืนห่างประมาณ 5 เมตร นะคะ พอมีระยะเวลาในการวิ่งหนี <laughs> ถ้าสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่เขาก็ไม่ทำอะไรหรอกเขาก็นอนนะคะ ก็มี เจ้าหน้าที่ ก็คอยมาดูแลนะคะ ก็มาบอกว่าอย่าพยายามไปอยู่ใกล้เขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ไปอยู่แล้วค่ะ เราก็ คือเป็นสัตว์ที่ตัวโตแล้วก็ กลัวอยู่แล้วนะคะ เผื่อเขาอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาเนาะ ตัวนี้ดิ้นบ่อยจังเลย พลิกไปพลิกมานะคะ สิงโตทะเลเราก็ไม่รู้จักนิสัยใจคอเขาว่าเป็นยังไงนะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ธรรมชาติมากๆเลย จะมีอีกอยู่มุมหนึ่งนะคะ ก็จะมีเขาอยู่เป็นกลุ่มๆเลยหลายตัวเลยนะคะ แต่อันนี้เขาอยู่กระจัดกระจายก็คือไม่หลายตัว อีกมุมหนึ่งนะคะของ ทะเลแปซิฟิกนี่ก็คือว่าจะเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะ รู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ที่สุดแล้วนะคะ อยู่ใกล้มากๆเลยในระยะที่ใกล้มากๆ ก็คงจะไม่ไปใกล้ไปกว่านี้นะคะ ก็อยู่แถวนี้แหละ ก็คงจะเห็นแล้ว นะคะ ตัวโตมากๆเลยค่ะหนักหลายร้อยโลเลยเนี่ย ประมาณ200-300 กิโลเลยเนี่ย ตัวโตตัวอ้วนเลย แล้วฝั่งทางโน้นก็จะเป็น นก นะคะ ตอนแรกว่าจะพาน้องครูซมาเดินเล่นชายหาด ก็ตกลงก็เปลี่ยนแผนก็เลยไม่เดินเลยค่ะ ไม่เดินแล้วทีนี้แล้วก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ สิงโตทะเล ตัวเป็นๆเลยมาฝากเพื่อนๆนะคะ กับบรรยากาศของชายทะเล แปซิฟิกนะคะ มหาสมุทรแปซิฟิกค่ะเพื่อนๆ ก็อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็จะคอยดูแล แล้วก็มีกล้องส่องทางไกลด้วยนะคะ คอยดูแลนักท่องเที่ยว คอยให้คำแนะนำนะคะ ก็ไม่มีคนเยอะค่ะ หาดนี้มีคนเท่านี้แหละค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดินกลับ ขึ้นไปข้างบนนะคะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ ชมบรรยากาศ ชายหาดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินกลับแล้วค่ะเพื่อนๆ หันมาอีกทีตัวนี้ก็ยังนอนอยู่เหมือนเดิม นะ ธรรมชาติสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา เดินกลับขึ้นไปแล้วนะคะ
We come every morning.
ดอกไม้ทะเล สวยค่ะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดด อุณหภูมิก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ วันนี้มีแดดก็ อยู่ที่ประมาณดูจากที่ในรถนะคะ ประมาณ 10 องศานะคะ ก็มีแดดก็โอเค ก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่ ชมดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ริมหาด ดอกไม้สวยๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องแม่น้องครูซจะได้มีกำลังใจนำเสนอเรื่องที่น่าสนใจ เรื่องที่ ทำให้เพื่อนๆมีความสุขเพลิดเพลินไปด้วยกันด้วยนะคะ นี่ไงคะก็จะมีป้ายบอกด้วย สถานที่ตรงนี้ห้ามนำสุนัขขึ้นมาด้วยนะคะ ก็จะมีป้ายบอกด้วย ก็ยังนอนอยู่เหมือนเดิมค่ะ ตัวอ้วนๆ ตัวนี้นอนอยู่เหมือนเดิม โอเค โอเค คลิปนี้ก็ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมีที่ให้ล้างเท้าด้วย โอเค ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ <laughs> คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย See you later. Thank you for watching. Bye bye. Say bye bye. <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ